สงครามร้อยปีถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม เป็นสงครามที่ยาวนานระหว่างอังกฤษและฝรั่งเศส สาเหตุเกิดจากความขัดแย้งในความเป็นเจ้าของดินแดนในฝรั่งเศส และสิทธิในการสืบราชสกุลของกษัตริย์ทั้งสองประเทศ สงครามเริ่มต้นเมื่อกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดที่สามแห่งอังกฤษอ้างสิทธิในบัลลังก์ฝรั่งเศส สงครามนี้แบ่งเป็นหลายระยะ โดยในช่วงแรก อังกฤษสามารถสร้างชัยชนะได้จากการสนับสนุนของยุทธศาสตร์ทางทหารที่เหนือกว่า เช่น การใช้ธนูยาว และการเล่นสงครามตามแนวหน้าผู้รบ ในเวลานั้นอังกฤษได้เข้าควบคุมเมืองใหญ่หลายแห่งในฝรั่งเศส แต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงเมื่อทางฝรั่งเศสเริ่มรวมตัวกัน และหญิงสาวผู้กล้าโจนแห่งอาร์คเกิดขึ้นมา เธอชักชวนให้ชาวฝรั่งเศสยอมรวมพลังและสู้รบกลับ ผลของการรบในปี หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ที่เมืองออร์เลอองส์เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ ทำให้ฝรั่งเศสเริ่มมีความหวังกลับคืน หลังจากผ่านไปหลายทศวรรษ สงครามสิ้นสุดลงในปี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม เมื่อฝรั่งเศสไล่กองทัพอังกฤษออกจากประเทศ ได้รับชัยชนะในสงครามนี้ ซึ่งนำไปสู่การเป็นชาติที่เข้มแข็งและร่วมมือกันในอนาคต